กลับมาดูคลิปที่3นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดนะครับ นี่นะครับสถานการณ์ตึงเครียดนะครับ ดิว5เม็ดนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่3นะครับจะต่อเนื่องกันเลยนะครับ
ออกครับออกครับออกครับ
ลูกนี้วัดได้ขึ้นนำครับ เป็นการขึ้นนำในแมตช์นี้ครั้งที่2ครับกับตะกร้อแต้มดิวนะฮะ มวยคู่นี้นะครับทำสนามแตกนะครับตอนนี้สนามแตกเลยเพราะว่าเสียงดังมากเหลือเกินนะครับ มวยถูกคู่นะครับคนดูถูกใจนะครับห้ามเสียงก็ห้ามยากแล้วก็จะพยายามห้ามกันไปนะครับ โอ้ลูกนี้ตรงทำดีครับ คิดถึงท่านแฟนๆนะครับท่านผู้ชมทางบ้านที่ไม่ได้มาดูสดๆนะครับ ถ้าเป็นโรคหัวใจนี่อาจจะดูไม่ได้นะครับ ต้องถึงกับดมยาดมกันเลยทีเดียวนะครับมวยคู่นี้นะฮะ ก็จะให้ดูกันเป็นไปยาวๆให้ครบเลยนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้จบภายใน7 นาทีนะครับ คลิปนี้นะฮะ โอ้โหลูกนี้โต้งเกี่ยวไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ตะกร้อดิว5นะครับ ลูกนี้กรรมการยังไม่ขานนะครับเสิร์ฟใหม่นะฮะ เสิร์ฟใหม่นะครับเมื่อกี้ กรรมการยังขานไม่สุดเสียงนะครับห้ามเสิร์ฟนะครับ โอ้ลูกนี้ครับ ลูกนี้เป็นโอกาสของวัดนะครับแต่ว่าลูกนี้เก็บไม่ได้นะครับ เป็นโอกาสของวัดนะครับก็ได้ขึ้นนำ 2-0 นะฮะ เป็นโชคดีของโต้งไปนะครับ ได้หยิบลูกมาเสิร์ฟครับ ให้ดูกันไปยาวๆเลยนะครับอวยพรให้จบภายใน7 นาทีนะครับเราจะได้ไม่ต้องมีคลิปที่4นะ ลูกนี้ครับทำดีมากเลยนะฮะ แต้มอยู่ที่ 1-0 นะครับ ลูกนี้เกี่ยวได้นะฮะ โต้งจะทำได้หรือเปล่าโอ้โหลูกนี้โต้งทำดีครับ เป็นโอกาสของวัดนะครับเกี่ยวมาได้ กลับมาดูทางมุมโต้งเสิร์ฟบ้างนะครับแต้มอยู่ที่0-1นะครับโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟเกือบดีนะฮะ แต้มอยู่ที่1-0นะครับแต้มเดิมนะครับ ลูกนี้โต้งเตะดีนะฮะ เหมือนเดิมนะครับแต้ม 0-1 นะฮะ ลูกนี้เตะคมครับเตะคมครับ เหมือนเดิมนะครับแต้ม 1-0 เท่าเดิม ดูตรงเตะดีนะครับสงสัยคลิปที่3เราไม่รู้จะจบหรือเปล่านะฮะ ก็พยายามจะเลทไปให้ถึง7 ถึง 8 นาทีนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูก็พยายามตัดแล้วตัดอีกนะครับ เหมือนเดิมนะครับแต้ม 0-1 นะครับตอนนี้ แต้ม 0-1 1-0 ไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ล็อกกันไปเรื่อยๆนะฮะ เหมือนเดิมครับแต้ม 1-0 นะครับ ลูกออกนะครับ เหมือนเดิมนะครับแต้ม 0-1 นะฮะ โอ้โหลูกนี้วัดนะครับวัดเตะสวยมากนะครับคนดูชอบลูกนี้เตะฉีกครับ เตะฉีกเลยนะฮะเตะฉีกเลย กลับมาดูอีกมุมนึงนะครับมาดูทาง วัดซันแบ็กตั้งรับบ้างโอ้ลูกนี้ตรงเสิร์ฟดีนะ วัดจะทำได้หรือเปล่าโอ้โหลูกนี้วัดทำดีมากนะครับ เรามาดูโต้งนะครับตั้งรับบ้างเหมือนเดิมครับคะแนนอยู่ที่ 1-0 นะครับ เรามาดูทางวัดนะครับเสิร์ฟดูบ้าง โอ้โหลูกนี้ครับโต้งสุดยอดนะครับซันแบ็กดีมากนะครับ เหมือนเดิมนะครับแต้ม 0-1 ครับ ล็อกกันดีทั้งคู่นะครับ ลูกนี้เตะหนักครับเตะหนักครับ เหมือนเดิมนะครับแต้มอยู่ที่ 1-0 นะครับ โอ้ลูกนี้โต้งก็ล็อกดีครับ สงสัยท่านผู้ชมทางบ้านคงจะได้ดูคลิปที่4นะฮะ
เสิร์ฟได้ลูกนี้
ตัดมาที่ตะกร้อแต้ม 1-1 นะครับ ตะกร้อนะครับ ที่ทางโต้งครับเสิร์ฟกินไปนะครับ ทางบ้านอาจจะไม่ได้เห็นนะครับก็อยากจะให้ได้เห็นกันแบบยาวๆนะครับ พยายามจะตัดช่วงที่เขายืนกันเฉยๆนะครับจะเข้าช็อต ตัดมาเข้าช็อตในสนามอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ขณะนี้แต้ม1 เท่านะครับ โอ้โหบิดกล้องมานิดเดียวนะครับ ดูนี่อันตรายมากนะครับ ตากล้องเขาเสียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันคลิป3ต่อเลยดีกว่านะครับ จะตัดไปดูในช่วงของ2เท่าหรือว่าแต้มถึง2หรือถึง3นะฮะติดตามกันได้นะครับ คลิปที่4นะครับคลิปจบนะฮะ